สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 26 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกรรมาเรือนการงานและเจริญศาสตร์ชะโคจรเข้าสู่ภพกระดุมพาเรือนการเงินไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวเจริญของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นคู่สมพลค่ะซึ่งดาวอาทิตย์นั้นได้โคจรสลับเรือนเกษตรกับดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและเจริญลาภะและยังไปโคจรทำมุมเล็งกับดาวพฤหัสบดีคู่มิตรใหญ่ที่โคจรไปเกษตราธิบดีในภพมรณะค่ะ ส่วนในภพกรรมะเรือนการงานนะคะมีดาวอังคารเจริญสุภะและเจริญพันธุไปโคจรเป็นราชาโชคแล้วก็เป็นประอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับใครที่ทำงานประจำค่ะคุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องภาระหน้าที่การงานที่ยังค่อนข้างจะเยอะนะคะและมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขจัดการแทบจะตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ อีกทั้งในเรื่องของการเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆให้คนช่วยเหลือนะคะก็เหมือนจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือค่ะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะซึ่งคุณนั้นจะต้องระวังในเรื่องอารมณ์ความหงุดหงิดใจของตัวเองค่ะจะทำให้เกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะคะแต่ในทางกลับกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆค่ะรวมทั้งงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศทั้งหลายนะคะยังคงมีความโดดเด่นอย่างมากค่ะการงานต่างๆคุณนั้นจะได้รับความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็จากคนรอบๆตัวอย่างดีค่ะแล้วก็ส่งผลให้คุณนะคะจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในสัปดาห์นี้ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะคุณยังเป็นลัคนาราศีที่มีโชคดีในเรื่องของการเงินค่ะรายได้การเงินทั้งจากงานหลักแล้วก็งานเสริมยังคงมีเข้ามาตลอดค่ะแต่ว่าคุณก็ต้องประหยัดในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีๆด้วยค่ะเพราะว่าคุณเองก็มีเรื่องของรายจ่ายที่รอให้จัดการอยู่ด้วยเช่นกันนะคะและยังต้องระวังจะมีรายจ่ายจุกจิกที่เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอีกด้วยค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะมีโอกาสจะพบรักจากโซเชียลจากทางออนไลน์นะคะจะได้มีการเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆค่ะแต่ว่าการพูดคุยตรงนี้นะคะก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้คบหากันหรือไม่นะคะหรือชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านนะคะก็มีคนคุยเก่าๆติดต่อกลับมาพูดมาคุยกันค่ะส่วนคนที่มีคนรักมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะความรักของคุณกับคนรักยังไปได้ดีค่ะแต่ก็จะมีช่วงที่ห่างๆกันบ้างนะคะดังนั้นพวกคุณจะต้องพยายามใส่ใจคนรักด้วยนะคะถ้ามีโอกาสก็พากันออกไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนบ้างค่ะก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมากขึ้นค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ